สวัสดีตอน สายๆครับมื้อนี้ก็พ้อกับช่องบ่าวยงค์ครับ ฝาก ไปยังแฟนเพจ Facebook นำครับ พี่ยงครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ครับมื้อนี้ก็ได้มาส่งนะครับรถแทรกเตอร์นะครับ อยู่ที่ มื้อนี้เฮาอยู่ไอ้ อำเภอโขงเจียมนะครับบ้านกุดเรือคำเนาะ ก็ได้มาส่งรถ ตัวนี้เป็นแทรกเตอร์นะครับ รุ่น mu 4902 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ <coughs> นี่นะครับ รถ มันมีรถเกี่ยวอยู่ สองคันนะครับแล้วก็แทรกเตอร์อีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับ เพิ่นซื้อเพิ่มนะครับ มันว่ามันหลากรถเกี่ยวเพิ่นว่า เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศครับ สำหรับผู้ใดรับชมจังหวัดใดหรือว่าอำเภอใดนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเด้อ สำหรับช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นดีนะครับ สำหรับลูกค้าเก่านะครับ เงินช่วยดาวได้หลายนะครับ ผู้ใดสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ บ่ว่าอยู่โซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ ก็ออกได้นะครับผม มีส่งกันเรื่อยๆครับช่วงนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เก่าแล้วครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ
ช่วยซื้อรถคูโบต้า เขาเฮ็ดไฟเสือยาวเนาะไฟจักเสือ
<laughs> ครับก็คลิปนี้บ่เอาไว้หลายครับเอาไว้ส่ำนี้ล่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปคลิปหน้าก็รอชมอีกนะครับ ว่าผมสิไปโซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใด
แล้วเห็นมันบ่ค่อยออกมาเนาะ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
เออ